เบรกแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการหาเสียง
เออ
จัดให้ไปเลยโค้งสุดท้ายนี้นะคะเขาบอกว่าแต่ละพรรคเนี่ยเขามีการปรับกลยุทธ์การหาเสียงนะในการอ้อนขอคะแนนจากประชาชนแล้วก็เป็นไปอย่างถึงพริกถึงขิงไปเริ่มต้นที่ท่านนายกรัฐมนตรีเลยไหม
เอ้ยเขาบอกว่าเขายังพูดด้วยนะเนี่ย
ลาราชการไปหาเสียงนะคะ
เออ นะ
มันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วไงท่านก็ขอลงพื้นที่ไปที่ภาคอีสานนิดนึงไปที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ครับ เออว่ายังไงว่ายังไง
อีก 17วันเท่านั้นคุณไกด์คุณผู้ชมค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็อย่างที่บอกคือท่านเนี่ยลาราชการไปหาเสียงที่นครพนมลงพื้นที่หาเสียงภาคอีสานครั้งแรก
ครับ
ในการเลือกตั้ง 2569 นะคะไปช่วยผู้สมัครสสนครพนมของพรรคภูมิใจไทยทั้ง4เขตไปถึงก็จะต้องมีภาพนี้ชาวบ้านก็นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองมาคล้องคอก่อนจะใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยผูกเอวต้อนรับตามธรรมเนียมในแบบฉบับของภาคอีสานหลังจากนั้นคุณอนุทินขึ้นเวทีปราศัยชี้แจงนโยบายต่างๆของพรรคภูมิใจไทยนะคะให้ประชาชนที่มารับฟังการปราศัยได้รับทราบแล้วก็มีการตั้งคำถามกับประชาชนด้วย
อ๋อ เออทำไมอ่ะ
อยากให้เปิดด่านชายแดนไหม
โอ้โห
ชาวบ้านตอบทันทีไม่นะคะคุณอนุทินใช่ยืนยันหนักแน่นเลยว่าไม่คุณอนุทินก็เลยย้ำเลยว่า
เสียงแข็งเลยนะ
ผลประโยชน์แฝงที่ทำให้รัฐบาลยังไม่ยอมเปิดด่านคือข้าวผิดกฎหมายไม่เข้ามาราคาข้าวในประเทศก็สูงขึ้นนะคะพืชผลทางการเกษตรก็ไม่เข้ามาที่สำคัญรัฐบาลก็เอาข้าวไปขายได้อีก
อ๋อ
600,000 ตันรัฐบาลนี้ด้วยนะคะทำให้ข้าวราคาดีขึ้นเชื่อว่าชาวนครพนมจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเหมือนที่ผ่านมาปิดท้ายด้วยลูกอ้อนทีนี้
ทำไมคุณ
ก็นี่เลยนะคะสนับสนุนได้ไหมมีการพูดถึงผลงานเรื่องข้าวด้วยนะคะแล้วก็นี่ไง
โอ้โหนะผลงานเด่นนะ
พอถามเรื่องเปิดด่านดีไหมนะคะประชาชนก็ตอบไปเลยไม่ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามต่อนะคะว่าแล้วที่โพลของนิด้ามีการคาดการณ์ว่าผลคะแนนการเลือกตั้ง 2569 พรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งจะได้ 150 ที่นั่งเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้หรือเปล่าคุณอนุทินตอบว่า ต่ำกว่าเป้าหมายพร้อมมีเสียงหัวเราะ
โอ้พี่
เครือเครือกลัวกลัวกันไป ไปฟังเสียงดีกว่า
ไปฟังเสียงกันก่อนไหมเอออยากรู้ทำไมถึงบอกต่ำไปเนี่ย
ค่ะ
เหมือนว่านิดาโพลล่าสุดเผยว่าตัวของพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งได้150ที่นั่ง อันนี้ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมครับ
อาจารย์สุวิชา
ต่ำกว่าเป้าหมาย
ต่ำ
ต่ำกว่า
150 นี้ต่ำกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้
เหรอคะ
<laughs> เป้าหมายทุกคนก็ต้องการได้ เท่าไหร่อ่ะ
500
เข้าใจไหม แต่โพลเนี่ยก็เอาไว้เป็น ตัวชี้วัด เอาไว้เป็น ตัว ตัว เป็นเครื่องมือในการ ประเมินว่า เราได้ทำงานไปในระดับไหน ถ้ามันตรงกับสิ่งที่เราคิดก็แสดงว่า ไม่ต้องมีข้อสงสัยก็เดินหน้าต่ออย่างเต็มที่ถ้ามันไม่ตรง ใช่ไหมฮะถ้า ไม่ตรงกับที่เราคิดเราก็ต้องมานั่งแก้ไข
คุณอนุทินก็บอกว่าอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของโพลนะคะแต่ถ้าถามว่า
โอ้โห
เป็นไปตามเป้าหมายไหมก็ต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้
คือในรอบเนี้ยมีคนคาดการณ์ว่าไม่มีใครได้เสียงเป็นเสร็จเด็ดขาดนะคุณลูกน้ำ150ถือว่าสูงนะ
ก็ขับเคี่ยวสูสีกันในหลายเขตหลายจังหวัดนะคะเราต้องติดตามกันต่อไปว่าท้ายที่สุดเดี๋ยว17วันรู้แล้วใครจะได้เป็นสสพรรคไหนได้กี่ที่นั่งและที่สำคัญใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่33นะคะ
ครับ อันนี้น่าสนใจ